สวัสดีครับวันนี้จะมา unbox นะครับ OnePlus 8T 5G นะครับตัวนี้จะเขียนว่า 5G เลยแล้วนี่กล่อง OnePlus สีแดงนะฮะซึ่งเขาแดงมานานแล้วครับรุ่นนี้ก็ด้านหลังก็ไม่รู้จะบอกทำไมนะฮะว่าอยากได้แผ่นไอทีหรือเปล่าที่ SmartPhone ของเราสิซึ่งมีแผ่นเป็นไอทีแล้วมันอาจจะเท่ขึ้นหรือยังไงประมาณนั้นนะฮะ ก็ง่ายๆครับแกะมาปั๊บ กล่องค่อนข้างดีมากนะครับราคาน่าจะสูงนะฮะกล่องแบบนี้ เพราะว่ามันแข็งแรงมีการสกรีนที่สวยงามนะครับ แกะปั๊บ เข้ามาด้านในนะครับอันนี้จะเจอซองนะฮะ เป็นหนังสือเชิญนะฮะ เชิญไปไหนก็ไม่รู้ครับแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมนะครับมีคู่มือการใช้งานแล้วก็ บลาบลาบลานะฮะเป็นพวกข้อมูลผลิตภัณฑ์นะฮะ อันนี้ก็มีสติกเกอร์แสดงความเป็นสาวกนะฮะถ้าเราเป็นสาวก OnePlus นะฮะเราจะไปติดตู้ติดเตียงติดรถติดอะไรก็ติดไปนะฮะ โอเคสติกเกอร์เรียบร้อย เก็บเข้ากล่องฟรืด ทีนี้จะเจอตัวเครื่องนะครับ อันนี้เครื่องเปิดอยู่ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะเป็นเครื่อง test ในงานนะฮะ ก็ตัวเครื่อง ประมาณนี้นะครับ ขนาดเล็กใช้ได้หน้าตาโอเคมีกล้อง4ตำแหน่งนะครับ โดยรวมแล้วดูค่อนข้างพรีเมียมนะครับ ปั๊บตัวเครื่องเสร็จ สายชาร์จทีนี้ยังแถมสายชาร์จให้อยู่นะครับอันนี้เป็นสายชาร์จ C to C สีแดงนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ OnePlus แล้วก็ปรึ๊บหัวชาร์จก็ยังแถมเหมือนเดิมครับเป็นหัวชาร์จขนาดใหญ่นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่วัตต์หัวชาร์จตัวนี้ 45 วัตต์ max นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะเพราะว่าซื้อแยกก็น่าจะหลายร้อยอยู่นะครับ รุ่นนี้ไม่มีหูฟังให้นะฮะก็ ยังไงก็ไปหาหูฟังเองนะครับแต่โชคอย่างดีคือมีอะแดปเตอร์กับสายชาร์จมาให้นะครับ ก็ขอจบการ unbox แต่เพียงเท่านี้นะครับ
When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance.